แขวนพระเนี่ยวงแขวนหลังรัชกาลที่5ก็ถึงในเขตสุโขทัยเนี่ยก็จะมีพระสำคัญก็มีเช่นพระร่วงรางปืนเนี่ยเป็นพระแบบศิลปะขอมหรือศิลปะเขมรแบบบายนยืนอย่างนี้ยกมืออย่างนี้นะครับแล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องแบบกษัตริย์ขอมแล้วข้างหลังเนี่ยจะเป็นรูปรางปืนอันนี้พบที่กุพระปางที่ สวรรคโลกก่อนสุโขทัยจะมีอาณาจักรขึ้นมานะครับแล้วตอนหลังก็จะมีพระอย่างถ้ำหีบชื่อท่านพระถ้ำหีบนางพญาเสน่ห์จันทร์เดิมชื่อวัดตะเถนขึงหนังเสน่ห์จันทร์นี่ก็เข้าใจอยู่แล้วก็เกี่ยวกับผู้หญิงทั้งหลายนะแล้วก็จะมีพวกพระร่วงหลังลิ่มที่จะเป็นพระเนื้อชินก็คือดีบุกผสมตะกั่วที่หลังลิ่มเนี่ยด้านหลังเหมือนกับไอ้ตอกลิ่มลงไปเข้าใจว่าตอนหล่อเขาจะใช้อะไรกดไปอีกทีพิมพ์ด้านหลังเนี่ยให้เป็นหลังลิ่มแล้วก็อย่างให้ตะกั่วลงไปแนบกับเนื้อพิมพ์มากๆออกมาสวยถ้าดูทำพุทธลักษณะปฏิมานิทยาเป็นพระอู่ทองซึ่งมันก็อาจจะร่วมสมัยกับสุโขทัยตอนต้นไม่ใช่ว่าสุโขทัยอยู่ๆว่างๆใครๆก็มาสร้างเมืองมันมีเมืองอยู่แล้วเมืองซ้อนเมืองอยู่แล้ว มีจริงๆเผลอๆตั้งแต่สมัยทวารวดีด้วยซ้ำไปเพราะพบหลักฐานเยอะไอ้ลพบุรีแน่นอนมีอยู่แล้วแต่หลังจากที่สุโขทัยไปเกิดอยุธยามันก็อาจจะมีความเข้มข้นของสงครามเข้าไปด้วย อันนี้มันแล้วแต่พระสมัยก่อนเราถือว่าสุโขทัยเนี่ยเขาจะมีทำสี่ปางยืนเดินนั่งนอนพระศรีอริยบทเนี่ยก็จะพูดกันถ้าใหญ่ๆก็เป็นพระยืนก็ยืนเปิดโลกยืนห้ามสมุทรยืนห้ามญาติยืนวันจันทร์อะไรก็แล้วแต่จะเรียกเพราะบางทีพระอย่างหนึ่งเรียกหลายแบบเหมือนกันแล้วแต่สมัยแล้วแต่ยุคโบราณพระพุทธคุณก็จะเป็นมีอยู่สองอย่างนะ แคล้วคลาดกับคงกระพันเพราะพระชินเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพุทธคุณออกมาเข้มแข็งออกสนามรบอะไรเงี้ย แต่ถามว่าถ้าคนอยุธยาห้อยพระเปล่า ก็ไม่มีหลักฐานนะ พบแต่ผ้าตะกรุดผ้ายันผ้าประเจียดเนี่ยมีแน่เพราะเป็นตัวยันลงใช่ไหมหรือบางทีก็สักไว้ในตัวเนี่ยสักเขาเรียกว่าอยู่กับตัวหรือถ้าคนไม่นั่นจริงก็ใช้คาถา เลขยันเนี่ยก็ต้องลงเป็นของคู่กันไปการทำพระพิมพ์เนี่ยนอกจากจะเป็นพระพิมพ์สื่อพุทธศาสนาแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องพุทธาคมอันนี้มันก็เป็นพวกลัทธิตันตระตันตรีอะไรของมหายานเขาอะเลขยันพวกอะไรเนี่ยอย่างเก่าสุดเนี่ยที่เราพบในสมัยอยุธยานะก็ประมาณ 500-600 ปีเนี่ย ก็เคยเจอพระพิมพ์ที่กุวัดราชบูรณะเนี่ยพบเรียกว่าอย่าเรียกว่าเป็นองค์เพราะเป็นตันเนี่ยอยู่ในกุเนี่ยนะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีเหล็กจาลงสักคนเนี่ยทำให้เรารู้เลยว่าเนี่ย สมัยนั้นมีการปลุกเสกด้วยเลขยันต์ละคือหลักฐานพยาน พระองค์อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สามพระยาที่อยุธยาที่มีจารึก มีเป็นเลขยันต์อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์เลยว่าเนี่ย สมัยนั้นเนี่ยเขา คิดเรื่อง เลขยันต์แล้วตะกรุดที่ถามว่าเก่าที่สุดพบสมัยไหน คนก็มองหน้ากันสมัยไหนก็ไม่รู้เพราะมันเก่าแล้วแต่จริงๆเนี่ยตามหลักฐานทางด้านโบราณคดีประวัติศาสตร์หรือจารึกเนี่ยมันพบสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง ของเขมรนะ ที่พิมายมันจะมีจารึกอันหนึ่งวิธีการสร้างตะกรุดลงเหล็กจานอะไรเงี้ยพวกนี้เจอแล้วต่อมาก็เจอพวกที่เขาลงเหล็กจานตามพวกโบสถ์ก็ดีพวกอาคารสถานใหญ่ๆเนี่ยเยอะมากเลยแต่ว่าไม่เห็นมีสายล่อฟ้าเลยจะไปอยู่ได้ยังไงตั้งแต่อยุธยาสุโขทัยจนกระทั่งมาถึงรัตนโกสินทร์เขามียันการฟ้าผ่าติดอยู่ในเครือ อันนี้เราก็ต้องถือว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ อย่างเราไปสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนคือสมัยผมเมื่อ70 ปีก่อน60 ปีก่อนเนี่ยเราไปหาพระท่านก็จะ ลงกระหม่อมให้อะไรเนี่ยพวกนี้เป็น พุทธคุณทั้งนั้นนะลงยันเกี่ยวกับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อย่างคาถาตัวนึงที่เขาใช้ได้ตลอดคือนะโมพุทธายะเนี่ยที่สำคัญคือมันต้องจิตมันต้องมีสมาธิแล้วก็มันต้องฝึกอ่ะ พวกนี้มันต้องเรียนโอ้ยเรียนเยอะมากกว่าเขาจะทำพระได้องค์ให้ศักดิ์สิทธิ์นะไม่ใช่ว่า แบบพิมพ์ออกมาเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยก็ กลายเป็นพระแจกซองกฐินบางวัดเนี่ยเขา พิมพ์แล้วแต่ไม่ได้ปลุกเสกวัดอาจจะมีเกจิอาจารย์ก็มาปลุกเสกก็ใส่ซองกฐินไปแล้วก็ทำบุญไปแทนที่จะบองมาป่าก็มีพระให้องค์อะไรอย่างเงี้ยก็คนก็ทำบุญเยอะอันนี้มันเรื่องเกี่ยวกับศรัทธาของคนนะ